เด็ดจริงๆ
อะไร
อะไรพี่กิ๊ก
ไปดูอะไร
ไม่นี่ไงพี่กิ๊กไปดูมายัง
อะไรเนี่ย Twilight
Twilight New Moon ไงไม่ดูไม่ได้นะเอา
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ต้องดูกันแล้วเหรอ
ใช่ชอบอยากจะไปดูอยากจะไปซื้อดีวีดีมาดูอีกหลายๆรอบเลยจะนั่งจ้องอย่างนี้เลย
ดูอะไรอ่ะ
เพราะว่าภาคนี้มันมีพิเศษดูดาราพี่กิ๊กดูสิซิกแพค
อ๋อจะดูไอ้จานี่
ชอบเจคอบอะสิ
เหรอ
หมาป่า
แต่ก่อนเนี่ยนะพี่ก็หุ่นอย่างนี้พี่อยากจะบอก
แล้วไปไหนอะ
พี่ซิทอัพเยอะไง
เหรอ
ไอ้ซิกแพคมันรวมเป็นหนึ่งเลยนะ เหมือนกล้ามแขนมีลูกเดียว
พี่กิ๊กแต่ดูอะไรแล้วเขินไม่ดีเลยอะ
เรื่องอะไร
เขินน่ะ
เขินทำไม
ซิกแพคไงมันหล่อล่ำ
ไปได้ละ
อะไร
จะไปดูฝนดาวตก ไปกันได้ละ
เดี๋ยว ดูฝนดาวตกแล้วแต่งชุดนี้มาทำไมไอ้บ้าไปดูฝนดาวตกก็จะใส่เสื้อหนาวสิออกไปนี่ป่าเขาวิวดีๆ
ใส่เสื้อหนาวได้ยังไงขึ้นชื่อว่าฝนต้องใส่เสื้อกันฝนอย่างเงี้ยถูกแล้วสนามหน้าบ้านเนี่ยเขาบอกเห็นโอ้ช่วงนี้
เขากางร่มแทนได้ไหม
ฮะ
กางร่มแทน
ได้ ถ้ามีฝนแล้วกางร่มก็ได้เหมือนกัน
อย่าส่งเสริมน้องในทางที่ผิด
ทำไมอ่ะ
เข้าใจป่ะ
ผิดตรงไหนถูกแล้ว
พยายาม
แล้ว ทำไมอ่ะ
ชุดนี้ได้ไง เอ้า ติ๊ก อะไรเนี่ยเอ้ายางรถยนต์เข้ามาทำไมอ่ะทำไม
เดี๋ยวนี้กรมตำรวจเขาบอกว่าโจรกรรมรถมันมีเยอะแยะมากมายอันตราย
แล้วเกี่ยวอะไรกับล้อเนี่ย
อ้าวเราก็ถอดยางออกมาสิ
ถอดยางรถไฟมา
ไปเดี๋ยวก่อนถอดยางออกมา
ถอดยางออกมา
มันแล้วมันเกี่ยวกับโจรกรรมรถได้ไงวะ
อ้าวมันจะขโมยได้ไงอ่ะอ้าวพอถอดยางออกมามันเหลือสามล้อกลายเป็นรถสามล้อไปแล้ว
รถไม่หายแน่
จากสี่ล้อเป็นรถตุ๊กๆเลย
ติ๊ก แล้วยางอะไรออกมาป่ะ
ไม่ได้ออก
แล้วเอายางอะไรใส่อ่ะ
มันก็ขับไปดิไอ้บ้า
ไปไหนมาไหน
โอ้ยเรียกแท็กซี่ดีกว่าไหมเนี่ยฮะ
มันลำบาก
เรียกแท็กซี่ดีกว่าเหรอ โอ้โหไม่บอกแต่ทีแรกเรียกแท็กซี่ง่ายดี
ก็นั่นน่ะสิ
แม่
แม่ใคร
แม่มันอุทานอ่ะจะแก้แต่งนี่ทำไม
จะไปดูฝน
ตกไง
อ้าวแล้ว
ต้องดูฝนตกกัน
อ้าวแล้วจะใส่ชุดกันฝนทำไม
อ้าวก็ฝนน่ะ
แม่ไอ้โง่
ฝนดาวตก
ต้องใส่เสื้อกันฝนเว้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
ฝนดาวตกไป
อ้าวฝนเปียกไหม
เปียก
นั่นไง
ไม่ถามไม่ถามหมวกกันน็อก
ใส่ทำไม ใส่ทำไมหมวกกัน
อ้าวก็เดี๋ยวดาวมันตกมาใส่หัวไงเรา แฉงตกมาแฉงก็ตายแล้ว
ไม่ได้ใส่ธรรมดาใส่ซ้อนถึง2 ใบ แล้วนึกว่าหมวกกันน็อก
กลับด้าน เอาหัวพลิกไปข้างหลังสิ น่า
ดีมากดีมากนี่ไปไหนมาเนี่ย
ก็อารมณ์ติดอ่ะ
อ๋อ โอเคแล้วไปพวกเราไปไหน
ถามเสร็จไม่มีถามอะไรต่อ
เอ้าก็ไม่อยากรู้อารมณ์ตีก็รู้อยู่แล้วนี่เขาจบจิตรกรรม
เราไปเขียนทุ่งหญ้าบรรยากาศไง บรรยากาศแบบผีตากผ้าอ้อม โอเพโพเพแล้วไปดออีก
แล้วภาพจะสวยเหรอหรือยังไง
มันบรรยากาศมันดีไงเขาเรียกว่าผีตากผ้าอ้อมส้มๆสวยๆออกแดงๆเหลืองๆออกเขียวม่วงน้ำเงินขาว
ไอ้ที่มันสีลุ้งเลย
มันสีมันเยอะสีมันเยอะสีมันเยอะ
ขอดูได้ไหม
นี่
วาดมาแล้วใช่ไหม
วาดมาแล้วสินี่
ขอชม
วาดรูปเลยมาเนี่ย
ผีตากผ้าอ้อมไง
นี่ว่าแสงเรืองๆอะไรเนี่ย
ก็แสงเรืองๆไง
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ก็ผีตากผ้าอ้อมไง เนี่ยหิวน่ากลัวตากผ้าอ้อมไงพอเราวาดรูปปุ๊บง่วงก็ไปหลับที่นี่ ไปหลับที่นี่ก็เพลินไงเพลินไอ้นี่เลยตอนแรกอยู่อยุธยาปุ๊บวิ่งเข้ามาสิงเลย ตอนแรกจะไปออกอ่างทองเลยไปออก
ผีสิงพี่เหรอ
ผีสิงไงตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตากผ้าอ้อมพอนี่ปุ๊บเนี่ย
อะไร
เดี๋ยว
พร้อม
นี่มาบ้าผู้ใหญ่ด้วยอ่ะ
เนี่ยยืนยันเลยผีตากผ้าอ้อม
เฮ้ยไอ้ผีตัวเนี่ย
มาเข้าสิงปุ๊บแล้วก็มาบอกว่าอยากให้ทำมูฟวี่ ตอนนี้ก็งง
ทำหนังเหรอ
อ๋อแปลว่าหนังเหรอ
ทำหนังหนัง movie แปลว่าหนัง
บ้าเอ้ยเราก็นึกว่าทำรถ
movie ก็หนัง
หนังบอยทำหนัง ถ้าทำหนังแนวผีๆเนี่ยจะได้ไม่ต่ำกว่า 12,000 ล้าน
พี่ติ๊กก็
ทำเกี่ยวกับหนังผีทำเกี่ยวกับหนังผี
ดีมาก
ขอเล่นได้ไหม
แก้วนี่มันหน้าเหมาะเลย
เล่นไปอะไรอ่ะ
นี่เลยท่านเขา
เฮ้ย
เขาเดคูล่า
เขาเรกูล่านี่เขาเรกูล่า
เท่นะ
แต่ละตัวคนเล่นดังทั้งนั้น อะไรเนี่ยอะไร
นี่ไงท่านเขา ใส่ที่แก้ว
มีชุดมีชุดมีชุด
ใส่ปั๊บเรียบร้อยยัง น่ากลัวอะไรแก้วบ้ามันก็ออกเป็นตลกกันสิเดี๋ยวก็หัวเราะกันทั้งเรื่องเลยบ้า แต่งหน้าอีก
ต้องแต่งเหรอ
ต้องแต่งดิ
อะไรวะ
ด้วยดุดันน่ากลัวไง
ดุเลยใช่ไหม
ดุเลยดุดัน
เริ่มตรงนี้เลย
ต้องเริ่มตรงนี้ดิให้น้ำหนัก
พี่ติ๊กเขานี่เขาจบทางนี้เลย
น้ำหนัก
ด้าน art นะด้าน art
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยนี่ดู
นี่
โอ้ยน่ากลัว
นี่อะไรนี่อะไร
นี่ไง
นี่อะไรนี่อะไร
คงเป็นเส้นตัดไงจุดตัดไงให้เห็นมันเด่นไงให้เห็นมันเด่นไง เดี๋ยว งออาร์ตไลน์แต่งหน้าได้เหรอ
ได้สิ
อ้าวมันจะลบออกเหรอวะ
ทำไมออกสิมันออกได้ไง
แบบ permanent ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวติ๊กท่านเขา ว่าหน้าเหมือนแมวนะเว้ย
ก็ใช่ดิ
มีหนวดด้วย
ก็ท่านเขาแมวไง
ไม่ใช่เขานะคุณล่าเหรอ
ไอ้บ้าแมวมันนก
ก็เป็นนกเขาแมวไง ผีนกเขาแมว
ผีนกเขาแมวจะไม่น่ากลัวเลยว่า
เป็นนกเหรอ
ก็พือปีกปุ๊บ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 เอง
ครู
ถ้าจะให้มันดุกว่านี้ท่านเขาเดคูล่าเนี่ยมันดูดเลือด
เอาตกลงเป็นเดคูล่าหรือเป็นนกเขาแมวเนี่ย
เขาแมวนกเขาแมวเดคูล่า
แล้วเป็นท่านเขาแมวหรือท่านเขาแดคูล่ากันแน่
ให้เขาแดคูล่า
อะไร
เขาแมว
ดูดเลือด
ดูดเลือด
เอาเคี้ยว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 มาเคี้ยว
มีเขี้ยว
เคี้ยว นี่อะไร
เดี๋ยว
รอดดิ
เดี๋ยว ท่านเขาแมวนี่ดูดเลือดโดยใช้หลอดเหรอ
อ้าวแก้วเวลาดูดแค่ไหน
หลอด
อ่ะ ก็นี่หลอดถูกป่ะล่ะดูดันดูน่ากลัวเอาสีขาวดีกว่า โอ้โหน่ากลัวไอ้ยา น่ากลัว
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ถ้าไอ้นี่มาอย่างนี้จะมาดูดเลือดถีบนะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้น่ากลัวเลย
กูไม่ถีบกูจะเอากาแฟเย็นใส่ กูจะเอากาแฟเย็นใส่หลอดให้มันเลย
มันเป็นหนังผีอะไรวะเนี่ย
หนังผีดิ
เป็นพระเอกใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
เขาไม่ใช่พระเอกมันแต่งขนาดนี้
ให้แต่งขนาดนี้ไม่ยังไม่พระเอก
ไม่ใช่พระเอกแต่กำลังหาตัวพระเอกอยู่
เหรอ
เอาแบบเคนน่ะเคนเลยอ่ะ
เคนเหรอ เดชเนี่ยเหรอ
เคน
โอ้แต่เขาพระเอก100 ล้านนะ เขาพระเอก100 ล้านเลยนะ
พี่ทำไม
กว่าจะไปหา
พี่ตกลงได้ไง
นี่กว่าจะหาได้ไง
ไปหามาเหรอ
เขาให้ไปหาก็ต้องหาได้อยู่แล้ว
แน่นอนเคนมาได้เหรอ
100 ล้านนะ
ลองเรียกดู
ขอเชิญพบกับเคนธีรเดช
ว้าวว้าวว้าวเคนธีรเดชบุกมาถึงบ้านกลมกิ๊กเลยล่ะครับเนี่ยจับตาดูให้ดีเมื่อพระเอก100 ล้านบุกมาถึงบ้านกลมกิ๊กจะสนุกมันฮาแค่ไหนไม่ควรพลาดนะครับ